Burberry ตั้งพระเอกดังชาวไทยเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนใหม่ ถือเป็นข่าวดีที่น่าชื่นใจแทนพระเอกหนุ่มคนดัง ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี ที่ฮอตสุดๆ ขึ้นแท่นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนล่าสุดของ Burberry แบรนด์ชั้นนำระดับโลก โดยอินสตาแกรมของแบรนด์ที่มีผู้ติดตามกว่า สิบเก้า ล้านคน ได้โพสต์ว่า Burberry ภูมิใจที่จะต้อนรับนักแสดงและนักร้องชาวไทย ไบร์ท วชิรวิชญ์ ชีวอารี เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์คนล่าสุด ด้านไบร์ท วชิรวิชญ์เปิดใจถึงข่าวดีนี้ว่าภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Burberry ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ ผมชื่นชมในคุณค่าของแบรนด์มาโดยตลอด และทำงานเพื่อสนับสนุนชุมชน ผมตื่นเต้นมากที่จะได้ทำงานใกล้ชิดกับแบรนด์และสร้างสรรค์สิ่งใหม่